รถซูซูกิเป็นรถ4ล้อบรรทุกขนาดรถเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะเขาจะมีท่อไอเสียมาแบบลูกคู่อยู่ใต้ท้องรถนะคะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นดั่งตาเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกกลมมีเปลือก2ชั้นนะคะ รุ่นนี้นะบาร์โค้ดเขาจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียนะคะ ให้ดูบาร์โค้ดลูกหลังก็จะเขียนคำว่า GO1 ค่ะ ส่วนลูกหน้าก็จะเขียนคำว่า 61J นะคะ ลูกหน้าเล็กกว่า แต่ว่าค่าตัวของเขาจะสูงกว่าเสมอๆนะคะ ส่วนไส้ด้านในของเขา ลูกหน้านะคะ น้ำหนักไส้จะอยู่ที่ประมาณ 4 ขีดนะคะ 4 ขีดตัวนี้ค่าตัวของเขาจะสูงถึง 7,000 กว่าเลยนะคะ ส่วนลูกหลังนะคะ น้ำหนักไส้อยู่ที่6ขีดนะคะ ตาเขางามงามนะคะ ตารังผึ้งแบบเนี้ย ค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สมากมายด้วยสาร PD นะคะ ค่าตัวเขาถึงสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ